ตำรวจภูธรแม่สอดจังหวัดตากช่วยเหลือหญิงชาวสิงคโปร์หลังจากที่ถูกกักขังในบ่อนกาสิโนฝั่งประเทศเมียนมาค่ะ นางสาวอิกเซียวแอนชาวสิงคโปร์ถูกตำรวจภูธรแม่สอดจังหวัดตากช่วยเหลือหลังประสานกับสถานทูตเมียนมาให้ช่วยติดตาม โดยก่อนหน้านี้นะคะญาติได้แจ้งความกับตำรวจเมื่อวันที่ 2 มีนาคมที่ผ่านมาให้ช่วยเหลือนางสาวอิดที่เดินทางไปเป็นล่ามในบ่อนกาสิโนฝั่งประเทศเมียนมาตรงข้ามอำเภอแม่สอดจังหวัดตากแล้วก็ส่งข้อความให้ญาติช่วยเหลือค่ะเพราะว่าถูกกักขังเอาไว้ พันตำรวจเอกมนศักดิ์แก้วอ่อนผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแม่สอดกล่าวว่าหลังได้รับแจ้งก็ประสานกับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตากและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่เพื่อหาข้อมูลที่ชายแดน เนื่องจากพื้นที่บ่อนคาสิโนในจังหวัดเมวดีอยู่ในเขตอิทธิพลของชนกลุ่มน้อยที่เป็นฝ่ายรัฐบาลก่อนที่จะช่วยเหลือกลับมาได้อย่างปลอดภัยค่ะ
Wait minute, I will
อย่างไรก็ดีตำรวจได้ส่งตัวให้เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตากดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายการเข้าเมืองด้วยค่ะ
You want to see, you want to meet her.
Yes, I want to.